สวัสดีและก็ทักทายนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องเข้าสู่ช่องอำนาจเจริญ 6ล้อซิ่ง เช่นเคยนะครับ สวัสดีหลักทักทายอย่างเป็นทางการเด้อนะครับ วันนี้พามาชมคุณปู่นะครับ พามาชมคุณปู่โคมัสุ PC 200 รุ่น 5 นะครับ พิมพ์นิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของทางด้านค่ายโคมัสุนะครับ เก๋ากึกครับพี่น้อง ตัวแรงในตำนานนะครับ ที่ยังมีชีวิตอยู่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ หจก.ชัยมงคลทรานสปอร์ต <laughs> ตัวแกครับเองครับ พร้อมด้วยรถลากนะครับเทรลเลอร์ร็อกกี้240 แรงนะครับ มาถึงหน้างานอย่างปลอดภัย ช่วงล่างเต็มนะครับสำหรับคันนี้ครับ ช่วงล่างเต็ม เก่าแต่สีครับพี่น้องครับ บุงกี้นี่บ่ต้องพูดถึงว่าแหนนบอนะครับรวมนะครับ <laughs> เท่าแก่ขับเองนะครับ กำลังลงงานครับเพิ่งย้ายมาถึงเมื่อกี้เลยนะครับ ครับทีมงานครับนี่10 ล้อครับ แล้วก็6 ล้อของผมเองนะครับพี่น้อง ล็อกกี้คันนี้เป็นรถของเสียแพทนะครับ คันที่มีซูมิโตโม F5 210 นั่นแหละครับ นะครับ เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวดับเครื่องรถลากก่อนนะครับพี่น้อง เอา ต่อเนื่องครับพี่น้องครับเริ่มทำการแสดงนะครับ วันนี้เจ้าคุณปู่นะครับโคมุสุ PC 200นะครับรุ่น 5 นะครับ รับหน้าที่นะครับพี่น้องรับหน้าที่ตักดินใส่ดำ10 ล้อนะครับ ตักดินใส่ดำ10 ล้อลากา6 ล้อผมอีกหนึ่งขั้นนะครับ วันนี้เรามาลงหน้างานกันที่ อำเภอปทุมราชวงศานะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ลงในพื้นที่นะครับ หลังจากที่ฝนตก มาสักประมาณสัก3 วันนะครับ เริ่มทำการแสดงแล้วครับ ถอยไปอีกถอยไปอีก บุงกีแรก นะครับ ดินทรายสวยๆนะครับ ทรายงามๆครับพี่น้องทรายนาดินนะครับ โอ้จกเลิกเติบอยู่เด้ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับพี่น้อง ประมาณ1 เมตรนะครับ เปิดบ่อใหม่ครับ เปิดบ่อใหม่อีกหนึ่งบ่อนะครับโอ้ลอกนาได้สวยนะครับ ตักดินใส่ เฉินหลงนะครับ FN 527นะครับ195เกียร์10 สปีดครับ กับหจก.ชัยมงคลทรานสปอร์ต ทีมงานคุณภาพอีกหนึ่งทีมงานนะครับ เสียโอเล่บริหารงานนะครับเขตปทุมราชนะครับอยากถมทีคุสะนะครับ ติดต่อมาเด้อนะครับ อยากขุดสกิดมานะครับอยากถมก็สกิดมาเหมือนเดิมนะครับ โอ้ความเร็วยังใช้ได้เลยนะครับสำหรับคุณปู่เรานะครับ ปูพ่อปูครับมื้อนี้ ปู10 ล้อกับปูไมโครครับ โคมัสุ PC 200 รุ่น 5 นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของโคมัสุนะครับ อดีตเคยแรงเคยเร็วนะครับ อุ้ยเครื่องไม่มีโหลดนะครับพี่น้องไมโคร สบายสบายนะครับไม่มีโหลดนะครับ ทีมงานนี้มี10 ล้อ2 คันนะครับสำหรับบริษัทนะครับ แมคโคร1 คันนะครับ พอได้หากินแล้ววะ โอ้ใส่เยอะเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ไปกี่ตักนะครับยังไม่ได้นับนะครับพี่น้องครับ ใส่หลายอยู่นะครับ สำหรับแมคโครเรื่องแอร์ไม่ต้องถามหานะครับพี่น้อง แอร์กี้ครับแอร์เปิดประทุนนะครับ คือว่ามาอีกละคันหนึ่ง อ่ะ ออกตัวมาแล้วครับสำหรับคุณปู่ไอ้หลงเรานะครับ เฉินหลง FN 527 นะครับ เกียร์ 10 สปีด ราชาบอดินนะครับ ออกตัวนิ่มๆเบาๆไปเลยนะครับ กับโชเฟอร์หนุ่มสุดหล่อนะครับ กับโชเฟอร์นุ้ยนะครับ <laughs> อ้าวยิ้มนะโชเฟอร์ยิ้มนะ เบื้องหน้าต่อแกครับ <laughs> ข่อยไปลงใส่ หมองเขาก่อสร้างนี่บ่ หมองเขาก็เฮ็ดอยู่หั่นน่ะบ่
ตามหารถไถมาลงไปโหลดลงไปก็
เพื่อเอาเจ้ารถ
จักว่าหลายเติบอยู่ว่าซั่น
บ่ อ๋อคือว่ามาละกันนั่น โอ้ย แบบใดนี่ อ่ะนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องเอารถมาใส่ดินซะก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้านะครับพี่น้องใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ในเด้อนะครับ อำนาจเจริญ 6ล้อซิ่งนะครับทางด้าน YouTube อีกเช่นเคยนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำแน่นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนเด้อนะครับ ลากันไปกับเจ้าคุณปู่นะครับโคมัสุ PC 200 รุ่น 5 นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ